ก็ต้องยอมรับนะครับว่าสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองในยุคท่านผู้บัญชาการอิทธิพลค่อนข้างเป็นยุคที่ค่อนข้างท้าทาย เนื่องจากว่ารัฐบาลเขาให้ความสนใจกับการยกระดับเป็น Aviation Hub ซึ่งตรวจคนเข้าเมืองสนามบินกลายเป็นจิ๊กซอว์สำคัญตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทันทีที่ท่านผู้บัญชาการอิทธิมารับตำแหน่ง ก็ได้รับคำสั่งเป็น priority แรกจากท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ให้แก้ไขปัญหาความหนาแน่นที่สนามบิน โดยเฉพาะที่ช่องทางตรวจคนเข้าเมือง การบ้านแรกจำได้ว่าท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้การบ้านกับทางท่านผู้บัญชาการไปว่าอยากจะมีการตรวจคนต่างชาติให้เดินทางออกได้โดยสะดวกนะครับ ซึ่งทางท่านผู้บัญชาการก็ได้ ทำการบ้านให้โดยการทำเป็นช่อง Automatic Channel ของเดิมเนี่ยเอามาปรับโปรแกรมใหม่นะครับ ให้ตรวจคนต่างชาติได้ ซึ่งปรากฏว่าเราก็ทำสำเร็จตามที่ได้สัญญากับท่านนายกไว้นะครับ แล้วก็เปิดใช้ตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคม 2566 เป็นต้นมานะครับ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย นี่ก็เป็นความท้าทายแรก ความท้าทายต่อไปก็คือเรื่องของความหนาแน่น ซึ่งทางท่านผู้บัญชาการเนี่ยได้ให้กำลังใจได้ให้นโยบาย แล้วตัวท่านเองซึ่งไม่เคย มีประสบการณ์ในงานตรวจคนเข้าเมืองสนามบินมาก่อนเลยนะครับ ท่านมีประสบการณ์ในส่วนของงานสืบงานด่านบก งานด่านตม.จังหวัดต่างๆเนี่ยนะครับ วันนี้ท่านมาศึกษาโดยละเอียด แล้วก็ศึกษา passenger flow ทั้งหมด จนเข้าใจรายละเอียดดีทั้งหมด แล้วก็ให้คำแนะนำให้การช่วยเหลือให้การ support ให้การสนับสนุนดูแลนะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากนะครับ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำก็นำพากองบังคับการตรวจคนเข้าเมือง2หรือด่านตม.สนามบินไปได้เรียกได้ว่าก้าวข้ามผ่านทุกปัญหาไปได้ด้วยความราบรื่น จนวันนี้มีเสียงชมกลับมานะครับต้องยอมรับว่าเราได้ผู้นำที่ดีนะครับ แล้วก็ท่านได้ประสบความสำเร็จในการที่ร่วมสร้างประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นะครับ
Terminal ถูกต้องไหมครับยังมีเท่านี้อยู่ แต่นัก ท่องเที่ยวจะมาเพิ่มขึ้น ผมก็บริหารจัดการจาก สล็อตที่มันเพิ่มขึ้นไหมนะครับดูถ้าสล็อตเพิ่มขึ้นมันเพิ่มขึ้นแน่ นะครับแล้วเราต้องทำยังไง เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าท่านนายกอยากได้อะไรจาก สนามบินบ้างแล้วเรามาช่วยกันอะไรทำให้เราสอดคล้อง คือเวลาพูดถึงสนามบินเนี่ยมันหมายถึงภาพรวมทั้ง ท่องเที่ยวมาเนี่ยมีทั้ง สายการบินทั้ง AOT และทั้งตม.ทุกส่วนต้องรับผิดชอบร่วมกันนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเป็นส่วนที่ช่วยกันขับเคลื่อนนะครับถ้ามีอะไรเพิ่มเติมท่านบอก ช่วยกันนะครับต่อจากนี้ก่อนนะครับ
ครับในโอกาสที่ท่านจะต้องเลื่อนขึ้นดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามวาระอาวุโสนะครับ ก็ผมคิดว่า ตลอดระยะเวลา1ปีที่ผ่านมาผมพูดกับน้องๆอยู่เสมอครับว่าท่านดูแลงานตม.เหมือนกับทำงานมา 2-3 ปีนะครับเพราะฉะนั้น1ปีที่ผ่านมาเต็มไปด้วยคุณภาพนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ตลอดเส้นทางใน หลักกิโลของตรวจคนเข้าเมืองในทุกเดือนทุกวันมีประโยชน์แล้วก็สร้างคุณค่าทิ้งอะไรไว้ให้มากมายแล้ววันนี้เนี่ยตรวจคนเข้าเมืองสนามบินก็กำลังจะต่อยอดโดยเฉพาะเรื่องของระบบเทคโนโลยีที่ชื่อ Thailand Immigration System ซึ่งท่านก็สานต่อจากท่านผู้บัญชาการท่านเดิมแล้วก็ไปขับเคลื่อนโดยการเตรียมเรื่องของงบประมาณประสานงานกับกรมบัญชีกลางไว้ ซึ่งมันเป็นปัจจัยหลักที่จะทำให้เรามีอาวุธสำคัญในการตรวจคนเข้าเมืองอย่างมีศักยภาพไม่มีคำว่าระบบล่มอีกครั้งนี้เป็นประวัติศาสตร์สำคัญนะครับซึ่งท่านได้ฝากเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ย การขึ้นผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของท่านเนี่ยก็จะนำไปสู่ รอยเท้าแล้วก็ร่องรอยของความเจริญและการพัฒนาของสตม.ไปอีกก้าวหนึ่งแล้วก็จะมีการต่อขยายไปเรื่อยๆนะครับพวกเราทุกคนไม่รู้จะพูดอะไรก็ได้แต่ฝากคลิปวิดีโอชุดนี้ไว้เพื่อให้เป็นที่ระลึกนะครับแทนภาพติดฝาผนังนะครับแต่ให้ปรากฏอยู่ในโลกของดิจิทัลปรากฏอยู่ในประวัติศาสตร์ ปรากฏอยู่ในหัวใจของพวกเราตม.ทุกๆคนผมเชื่อว่าแม้ท่านจะ พ้นจากหน้าที่ของผู้บัญชาการสตม.ไปแล้วนะครับแต่ความเป็นเลือดสตม.ของท่าน ยังอยู่ในหัวใจของพวกเราชาวตม.ทุกๆคนครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่ท่านคอยดูแลพวกหนูอย่างดีมาโดยตลอด การทำงานของท่าน ท่านทำให้เห็นว่าท่านทำงานหนักคอยดูแลลูกน้องดีเสมอ
แต่ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการที่คอยดูแลและเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชามาโดยตลอด ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการที่ใจดีกับน้องๆตม.ทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณท่านที่ไม่นิ่งนอนใจเป็นห่วงสวัสดิภาพของลูกน้อง อย่างหนูบ้านน้ำท่วมทั้งหลังก็ได้เงินสตม.มาช่วยเยียวยาค่ะ ขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ
หนูขอบคุณพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยค่ะสำหรับความเมตตาและก็สวัสดิการดีๆให้พวกหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการนะคะ ที่คอยดูแลพวกเรามาตลอดเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองที่เปิดรับสมัครให้พวกหนูได้เข้ามาเป็นตม.แล้วก็ช่วยเหลือดูแลพวกเรามาโดยตลอดค่ะขอบพระคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการมากเลยนะครับ เพราะว่าในยุคนี้สำหรับผมแล้วเนี่ยจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมว่าเป็นยุคที่ตม.สนามบินเรามีความพร้อมมากที่สุดนะครับ ทั้งในด้านของกำลังคนแล้วก็เทคโนโลยีนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าปราศจากความ อนุเคราะห์ของท่านผู้บัญชาการ ความผลักดันของท่านผู้บัญชาการนะครับ ขอขอบคุณแทนเจ้าที่ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการอิทธิพล ในความมุ่งมั่นทุ่มเทสำหรับผมท่านเป็นผู้บังคับบัญชาที่ smart และใจดีมากครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการที่ให้ความดูแลพวกเรามาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณค่ะ
พวกเราฝ่ายตม.ขาออกมีอะไรจะบอกท่านผู้บัญชาการอิดค่ะ
ขอบคุณท่านผู้บัญชาการอิดดูแลเราเป็นอย่างดีครับ
ท่านผู้บัญชาการอิธนาเจ้า
ทักหลายด้วยค่ะผู้บัญชาการอิด เรารักผู้บัญชาการอิดนะคะ
Thank you for your kindness. We appreciate your support.
非常感谢您了，老板，我们爱你。
เชียวบูแซมผู้บัญชาการอิด
Muchas gracias ท่านผู้บัญชาการอิด
ここまで誠にありがとうございました。
กำเอิญท่านผู้บัญชาการอิดค่ะ
เจสเตบาแดผู้บัญชาการอิด
สรังเฮโยผู้บัญชาการอิด
บอกได้แค่รักมากมาย รักเธอ มากมาย
พวกเราขาออกรักผู้บัญชาการอิดนะคะ
ที่อยู่ในใจ มันมากมาย
ใจดีจัง
เยี่ยมจริง
ๆ ขอบคุณค่ะ
ดีต่อใจค่ะ
พ่อบุญทุ่มค่ะ
I love you
หนูรักผู้บัญชาการอิทธิพลค่ะ
ขอบคุณผู้บัญชาการอิทธิพลนะคะ
หนูรักผู้บัญชาการอิทธิพลนะคะ
ขอบคุณผู้บัญชาการอิทธิพลนะคะ
ขอบคุณท่านผู้บัญชาการที่ดูแลพวกเราอย่างดีนะคะ
พวกเราขาออกรักผู้บัญชาการอิทธิพลนะคะ
ขอขอบคุณผู้บัญชาการอิฐที่คอยดูแลและให้การสนับสนุน รวมไปถึงการเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตนเอง และการปฏิบัติหน้าที่ของพวกเราค่ะ
เรารักผู้บัญชาการอิฐค่ะ
ขอบคุณท่านผู้บัญชาการอิทธิพลมากครับ
ขอบคุณค่ะ
พวกเราขอขอบคุณพลตำรวจโทอิทธิพล อิทธิสารรณชัยผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองขอบคุณครับ